ครับก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงานวันชัยมิวสิคเดี๋ยวพาชมระบบ งานกีฬาโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์นะ ลงกองอำนวยการนะตัวนี้ก็จะเป็น ระบบดิจิตอลที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูระบบ กันนะครับว่า ก็นี่นะ mix ดิจิตอล XR 12ครับผม ตัวนี้นะก็ยังใช้ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ ก็สะดวกสบายครับคล่อง อะไรนะเมนูอะไรต่างๆครบนะส่วน คอร์สก็ยังเป็น อนาล็อกอยู่นะ ก็ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะตัวปรับแรงดันไฟอัตโนมัตินะก็ไฟเข้ามาเท่าไหร่ก็ปรับให้อยู่ที่ 220 นะบวกลบนิดหน่อยนะ ข้างบนก็จะเป็นเราเตอร์นะกระจายสัญญาณของ mix ดิจิตอลนะ สัญญาณ Wi-Fi นะให้เราเดินไปคุม ดับไปแล้ว เดินไปคุมได้ไกลขึ้นนะ ตัวนี้ก็จะเป็น power amp กลางแหลมของเรานะใช้ค่าย FA นะ class D ตัวนี้จะเป็นขับมอนิเตอร์นะครับ class AB นะ ส่วน low ก็ class AB เหมือนกันนะ ข้างละ3ดอกนะครับ18 นิ้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยว ชุด P นะชุดตู้ลำโพง นี่นะ อ๋อโทษนะ ซูมดู ฝั่งซ้ายนะ อันนี้ฝั่งขวาครับผม นี่นะ ก็จะมี จะดูบรรยากาศข้างหน้า นี่นะฮะอาจารย์น้องๆจะอยู่ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวมาดู PA กันใกล้ๆนะ ช่วงนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะ ตู้โลก็จะเป็น ที่ยังใช้อยู่ก็เป็น F-Hon นะ18 นิ้วนะ Mid High มืดหน่อยนะเดี๋ยวถ่ายมุมนี้นะ Mid High ก็12 นิ้วนะ นี่นะฮะ ปรับแสงสว่างหน่อย ครับ Mid High แล้วก็ Low นะฮะก็ สนามใหม่นะของโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์นะครับ ฝั่งโน้นนะ เนี่ย ฝั่งโน้นอีกข้างหนึ่งนะ ก็ น้องๆกำลังจัด ผ้านะ เสริมวิทย์เกมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บบรรยากาศ งานให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็มอนิเตอร์